ว่าเอ้ยตกใจหมด บรรยากาศสดๆนะครับหลังเวทีนะครับ อุ้ย ใครค้น
ใครเนี่ย
เชื่อไหมว่ามา ไปอะไรมายังไงอะไรยังไงนี่
สวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ย
ฮะ
อันผมมาสมัครใหม่มาสมัครใหม่ครับ
แฟ นเตงไง
สวัสดีครับมันมาสมัครหมอลำครับมาสมัครใหม่
เขาบรับดอก
เอาไปยังอ่ะ
ไปไปมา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 ไปไปอยู่ ทำไมอีหลีคัดสิรับอยู่
มาเอาก็ต้องถามเบิ้งนะครับพี่น้อง
เอามาทำไมมาอะไรยังไงนี่
มาสวัสดีปีใหม่บอสโจครับมาถามข่าวถามข้าวมาเล่นน้ำนี่ล่ะ
อ๋อ ดีใจหมดนึกว่าจะมาอยู่
ก็ต้องรอดูนะครับ ต้องที่เราถ่ายติดตามเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> รอติดตามรอติดตาม รอติดตาม รอติดตาม รอติดตาม
โอ้ย
ในที่สุดเขาก็เจอกันแล้วแฟน
พ่อ
เฮ้ยพ่อ
เอาแม่เหรอ
อ้าวปัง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 นะปังปังนะ
ขอบคุณครับครับไม่เจอกันนะครับ
แฟนตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์มา
บ่ได้กอดแล้วมั้งกู
อุ้ยซ่าละ
กอดบ่ล่ะบ่ได้กอด บ่ได้กอดดอกโอ้ย
ซาร่า
สิอยู่นำเฮาไปบ่โดน
สวัสดีครับป๋า ใช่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  บอสโจลุกขึ้นครับ มาแล้วครับคุณบอส สู้ๆนะครับผม
อ้าวพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับผม สู้ๆครับ
มีใจ
นะ
คือเฮ็ดให้ผมแท้
ไปหาอยู่รถหน่อยนะ ไปหาอยู่รถหน่อยนะ อะไร
มีแก้วบ่ขอยืมแก้วใบหนึ่งนะแก้วกาแฟก็ได้
เออ
พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิรู้บ่
บอสมากล่ะคือจัง อบอุ่นจังไดนี่ล่ะเนาะ
ว่าลูกคนนี้
<laughs> แล้วมาคือจังอบอุ่นจังไดนี่ล่ะ
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง
สาวก็ถามหาแต่พ่อนั่นแหละ
เออ
ไอ้จังไดด้วยภารกิจด้วยหลายๆอย่างพี่นิกกี้
เออ
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
ครับ
พ่อฮู้บ่ว่า
เจนนท์ ไปเห็นผู้สาวอยู่ในมุมนี่งามงาม
พ่อคือมีลมหายใจ
สี่ห้าคนนั่นบ่เออคอยไปเบิ่งแล้ว
เออ งามอีหลีเขาไปซองมึง
คอยไปถ่ายคลิปเลี้ยวถ่าย
หวังว่า
อืม
ผู้สาวคนเบิ่ง
พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกนักสู้
ไหลเป็น 10 ล้านก็มีในคลิปเลี้ยว3 ล้าน5ล้าน
เออ ป้า ป้า
เมื่อนั้นคอยไปถ่าย
ลูกชายคนนี้
สาวสองคนเบิ่ง8,000
คือ DNA ของพ่อ
เจ้าเกาะ
คนเบิ่งคอย8,000
สาวสอง
คอยบ่กล้าถ่ายเลย
พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นนะครับ
ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จเราพอก็ได้อยู่นำ เช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง คิดฮอดพ่อผู้พาสร้าง ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพ่อครับ
เบิ่งไหนมันจะยากจังเลย
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าโต
เอา แม่หน่วย แม่หน่วยฝากตังค์มาให้3,000นะ สู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้
ลูกสาวไม่สบายนะครับ
จนฮอดจุดหมาย แอบรอพร้อมกัน มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อของ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ที่ลูกที่ลูก
ครับใครขึ้นเนาะ
ต้องให้คนลองซอยป่ะนี่
พ่อ
ต้องให้คนลองซอยป่ะนี่
ให้แม่แก้ม standby ไว้เหมือนเดิม
มาหอดมือนี้
เอาส่งกำลังใจอุ้งอิงครับพี่น้องครับคอมเมนต์
สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA
กันจีหนาวหนาวไข่ไข่เนี่ยเนาะ
ยามใดพ่อ
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด
โอ้เยอะ
DNA พ่อสิบ่งบอก
คนก็ ไข้ มันเป็นปีละครั้งหนึ่งคนอ่ะ
ยามใดคือพ่อ สายเลือดนักสู้ ก็ยังสูบติดรอยยิ้มทุกลมหายใจ
นั่น อุ้ยถือพัดลมยังหนาว
ผู้ใดเปิดพัดลมหนาว
เออ ไม่เขาเต้นลงมาเลยเขาร้อน
ใจของเจ้าเอง
อ่า
DNA จากพ่อ
ตอนหลองเข้าประทาน <laughs> เนาะ
มาให้ลูก
ฮะ
ตอนหลองก็ประทานหรอกเนาะ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบรอคอย มาถึงเส้นชัย
หนาวบ่
แล้วพ่อ บอก ผู้เป็น
เขาลงมาบางไหนมาปิดเขา
หวังแทนลูกมา
เขาลงมาเดี๋ยวเขาจะเปิดของเขาเองดอกเขาอย่างดอก
เออ
ฮีโร่ที่ลูก
พี่สาม รอร้องช่วยน้องนะวันเนี้ย
เป็นพ่อเป็นพ่อเป็น
เออ อุ้ยเสียงก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ได้ยินเสียงว่าพอฟังอยู่เด้มื้อเนี่ย
อดมือ สิ่งที่เห็น
ไหนลองฟังเนี่ย
พ่อคงรับรู้
คุณมันไหล
สายเลือดนักสู้
หนาวบ่ลูกมันหนาวบ่
หนาวใช่ไหม
ของพ่อก็
หนาวบ่
ชู้ชู้
เหมือน
สู้สู้สู้
แต่บ่หนาวแต่ว่าเจ็บคิง
เอ
ปวดนั่งสนุก
คือพ่อ พ่อเอง
ถือคิงไข่กับเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
แมน
ลมหายใจ ที่พ่อวางไว้
เพราะว่าวังแรงเนี่ยขนาดเขาไปฉีดยามาเนาะ
ลูกชายเหตุใด
ไปโรงพยาบาลมาแล้ว
ละเธอ
ตอนนี้ก็กินยารักษาตามที่หมอบอกฉีดยามาแล้ว
ไม่เกิน
สี่ชั่วโมงครั้งนั่นบ่
ถ้าพักผ่อนดีๆไม่เกิน3 วันก็หาย
เสาร์มื้ออื่นนี่แหละ
เศร้ามือนี่แหละ
แม่น
ห่วย
เศร้าเศร้าเศร้ามือน่ะเศร้าแล้ว
คนได้บ่เป็นหุ่นยนต์ฉีดแล้วเศร้าเลย
<laughs>
ธรรมดาล่ะมันอาจจะใช้เวลา
ไม่ถ้าเจ็บคออะไรเฉยๆมันหายแต่ว่ามันไข้ด้วยไง
ใช่
ครับไข่ทับฤดูสิเพื่อน
แม่นจ้ะ
อากาศมันเปลี่ยน
เป็นกำลังใจให้สำหรับ
มันอยู่ในช่วงที่น้องกำลังอ่อนแอด้วยเพราะว่าเราเป็นประจำเดือนอ่ะมัน
ลูกๆทุกๆคนครับ ที่เดินตามฝัน
ร่างกายไม่ยิ่งมันอ่อนแอ
เราไม่ได้พักผ่อนด้วยเนาะ
ในวันที่สำเร็จแล้วพอก็ได้
มันทุกวันทุกวัน
ผ่อนน้อย
นะครับ เช่นผมคือกันครับ
มันโทมทุกอย่างมันจังหวะมันแบบ
ว่าเส้นชัยแล้วพอก็ได้
แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนขึ้นบ้านใหม่ด้วยไง
อากาศเปลี่ยนด้วย
คิดฮอดพอผู้ก่อตั้งครับ
ครูเอเตรียมไมค์ข้างหลังเลยนะ
เพราะที่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาฮอดมือนี้ครับ
ร้องด้วย
เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ
ครูเอร้องด้วย สวมเลย
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เคียงข้างผม เป็นจังใด
นะ ปวดไปเบิด
ลูกชายของเจ้าเก่ง ดี
ย้ำไข่ก็คือเฮานี่แหล้วเนาะ
ว้ายน้องมุสแล้ว
จับเนี่ยจับหนังก็ยังที่หลุดออกจากดุงนี่ด้วย
ปวดก็เกือบ
มาให้ลูก
เก็บคิงทุกเมื่อไหร่ก็เก็บคิงได้กินยาอะไรกัน
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้
มันก็จะไปจอบเบิ่งข้างหน้าตัวบัดนี้
จนพอจุด
ข้างๆเวทีเนาะ
แอบรอ
โอ้โอ้
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก เสียงเสียงเสียง
ไปลูกไป
ไปไปไป
สำบายดีครับพี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยครับโดนๆพ่อกันมีกับไก่มีแตะเลนพัน
อ่ะ เจอกันใหม่นะครับ
นะครับผมกับเพิ่งมาจากโรงพยาบาลนะครับไปเยี่ยมคุณแม่มานะครับตอนนี้แม่ก็อยู่ในการดูแลของ
เจอกันคลิปหน้านะครับ